สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้เฮาจะไปเฮ็ดงานแต่เช้านะคะ เฮาก็มารับคุณป้าคือเก่าค่ะ นัดลาวไว้ว่า 6 โมงเช้าเด้อ 6 โมงครึ่งค่ะ 6 โมงครึ่งนะคะ เรานัดคุณป้าไว้ 6 โมงครึ่งค่ะ ไม่รู้คุณป้าเขาออกมาหรือยัง ตอนนี้ออกสายนิดนึงนะคะ คุณป้าต้องทำใจกับน้องหญิงนิดนึงนะคะ นี่ ไม่รู้มาหรือยัง น้องหญิงก็มากลับรถตรงนี้ค่ะ เขาคงไม่ด่าหรอก อันนี้ที่กลับรถสำหรับเรานะคะ นี่ เจ้าของบ้านเขาไม่ว่านะคะ ว่าก็ช่างเขา เราไม่ได้ยิน เขาคงไม่ด่าหรอกมั้ง และแล้วเราก็ นี่ค่ะ ถอยรถมารอตรงนี้ นี่ค่ะ ถอยรถมารอตรงนี้นะคะ แล้วก็จะโทรบอกเยคุณป้าแกก่อนนะคะว่า ดิฉันมารอที่หน้าอพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ เพราะว่า 6 โมงครึ่งบอกให้หล่อนตรงเวลาค่ะ 27 28 29 30 3 นาที มีคนรดน้ำด้วย มีคนรดน้ำข้างหน้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ออกมายังแม่ PPS จ้า จะลงไปแล้ว แหม อย่ามาทำอารมณ์เสียใส่นะ ฉันมารับเป็นบุญหัวนะป้านะ ยายแมวทะลุมิติ ยายแมวทะลุมิติ จะลงไปแล้วเว้ย เขาบอก ยืนหนึ่งนะคะ และแล้วดิฉันก็รอคุณป้าอยู่ตรงนี้ ลงมาแล้วจ้า วันนี้ใส่ชุดสีม่วงนะคะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ข้ามฝั่ง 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 มาแล้วจ้า ใส่ชุดสีม่วงก็สวยเลย
<laughs> มารออีกแล้วสิ ฉันไม่ได้ดูเวลาเลยเธอ
พูดสิเดี๋ยวว่าจะไปกินกาแฟที่โรงงานไง
ก็นี่ไง
อ๋อยังไม่มีน้ำร้อนเหรอ
อืม
อ๋อ โอเคไปแล้วนะคะ
ถ่ายคลิปแล้วเหรอ
ถ่ายคลิปทุกวัน เวลาไปแต่แม่ดิฉันตื่น
กำลังแต่งหน้าอยู่เลย
ดิฉันตื่นตี 2แล้วนะ
ฉันนอนไหมล่ะ
ฉันนอนหลับฉันจะไปตลาดไงไปทำบุญเมื่อไปทำบุญเพิ่งกลับมา
เอ้า
ฉันเป็นตี 2เอ้ยตี 3พูดผิด
เหรอ
ตี 3ฉันตื่นอาบน้ำแต่งตัวตี 3:30ไปตลาดกระทุ่มแบนจ้ะ
ตายตายอีกง่วงแน่เธอ
เอาไม่เป็นไรฉันก็จะนั่งหลับไปเลยจ้ะ
อืม
ต่อไปนะคะอันนี้มารับคุณ แม่ รับหลังคุณแม่เรียกคุณป้าค่ะเดี๋ยวเราก็ตรงไปค่ะ นี่หนูซื้อมาแล้วนะ
ซื้ออะไร
จะซื้อแล้วซื้ออะไร
โอ้โห กินข้าวเหนียวหมูปิ้งรองท้องไหม
หนูมีข้าวเหนียวหนูปิ้ง
ฮะ
หนูซื้อมาแล้วมาจากตลาดกระทุ่มแบน
อ้าวเหรอ
เอาแล้วก็ซื้อเลยนะจ๊ะ
จะซื้ออะไรดีวะเนี่ย
มีเงินหรือเปล่าล่ะ
มีเงินมีอยู่จะไปแลกตังค์ด้วยไง
ว้ายเขาจะไม่ด่าแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้เขาก็ขายนี่
เจ้านู้นอร่อยกว่าข้าวเหนียวหมู
ไป
อีกเจ้าหนึ่ง
แลกตังค์แบงค์อะไร
แบงค์500
ไม่โดนด่าแน่นะ
อืม อันนี้มันผสมไงอีเจ้านู้นอ่ะมันมีหมูล้วน
เหรอแม่เขารู้ดี
อืม อืม
ไปค่ะ ดิฉันก็จะกินกาแฟอ้างแม่เขาก่อน
จะกินอะไรเนี่ยกาแฟเย็นเหรอ
นี่ไงซื้อตรงนี้ นะมานานแล้วนะ
เหรอ
มานั่งรอเวลา
ทำไมไม่เรียกเลยเธอ
จะเรียกทำไมก็นัดเดี๋ยว
ฉัน 6 โมงฉันตื่นมาในกาปลุกคือฉันนอนไม่หลับใช่ไหมล่ะนอนไม่หลับปุ๊บ
ดิฉันจะตั้งใจไปทำเมโม่ก่อนอันดับแรก
มาหลับตอนเช้า เออเดี๋ยวขึ้นไปทำทิปไง เธอไปทำเมโม่เดี๋ยวฉันต้มน้ำร้อนกินไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวลืม
น้ำร้อนเขาตั้งหมดแล้วตรวจอย่างเดียว
เดี๋ยวลืม
อือหือ ชื่นใจ
กินอะไรดีวะหาทานก่อน
หา
ซื้อข้าวเหนียวหมูไปรองท้องหน่อยดีกว่ามั้ง
ไม่ต้องซื้อให้หนูนะหนูซื้อหมดแล้วนะนี่แม่รถสองแถวก็ผ่านเนี่ยตรงเนี้ยคันสีฟ้าสีเขียวเนี่ย
นะ
เนี่ย เวลาไม่มีคนมาเนี่ยก็ขับได้นะนั่งได้เนี่ยมี
ไปไหนเนี่ย
ไปตรงเซเว่นไงมันเขาเลี้ยวตรงขวานะคลองแคนะ
อ๋ออ้อมไปนู่นเดบิ๊กซีเปล่า
เออก็เดินเอา
เออเนี่ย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 ไหนวะ เออเจ้าหน้าเจ้าหน้า เจ้าหน้า
มันจอดได้ไหมล่ะ
จอดได้อยู่
นี่ไงวัดนางสาวกระทุ่มแบนวัดนางสาวนะ
เออ วัดนางสาวกระทุ่มแบนเนี่ยซ้ายมือ
เออถ้าไม่มีรถนะ
กระทุ่มแบนมันไปไหนล่ะ
ก็มานี่ไง
ว่ามันอ้อมไปไหนไม่รู้
ระวังเปิดดีๆนะ
อืมอ้อมไปไหนของมันก็ไม่รู้ โอ้
เขาเอาไปซื้อร้านไหนนะข้างหลังเหรอนึกว่าไปซื้อร้านข้างหน้า
ถ้าไม่เหยียบแล้วฝุ่นมันก็ค้างอยู่ที่พักเท้าเธอไง ถ้ามีกระดาษมันยังรอง
เอาข้างหลังมาเหยียบดิ
มีเหรอ
<laughs> พูดเล่น
ไม่มีดิ
อ่ะต่อนะคะเสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็จะไปโรงงานกัน
ได้แล้ว
อิ่มไหมเนี่ยหมูปิ้ง
โอ้โหเหลือเหลือถมเถ
เหลือเมฆมกเหลือเฟือใช่ไหมไปจ้านี่ตลาดอุ้ยรถขยะเมื่อกี้ก็คันเขียวเนาะรถสองแถวสีเดียวกันเลย
อืม สองแถวมันไปตลาดคลองแคไปออกบิ๊กซีนู่นละมั้งถ้าฉันจำไม่ผิดต้องถามเขาแต่มันไม่ได้ผ่านที่พักฉันอะมันเลี้ยวตรงนี้ไง
ไม่ได้ผ่านไงไม่ใช่ว่าเลี้ยวตรงอันนั้น <laughs> ก็เซเว่นไงตรงเซเว่น
เออเลี้ยวไปเคาะตลาดคลองแคอะไร
เล่าให้ฟัง
โอ้ย
แล้ว
ไปกว่าจะถึง
<laughs> ก็เดินเอา
ไปถึงไหนก็ไม่รู้
ต่อนะคะแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายออกมาจากหมู่บ้านอิ่มอมพรเก้า
เขารู้ที่พักฉันหมดเลยเนี่ย
โอ้โหก็คนสำคัญ influ ไง <laughs> influ ชอบไหมล่ะระวังเข้ามาแอบถ่ายรูป influ นะแม่
อืม
FC ของแม่นะก็จะมาแอบถ่ายรูปดูคุณแม่
ระวังนะเว้ย
ดีใจไหม
ไม่ดีอะ
เป็นคนนางไม่ดีเหรอ เขียนคิ้วแล้วเหรอ
เขียนแล้วน่าเกลียดไหม
สวยมาก
รีบเขียน
นี่น้ำตัวนี้มันมาจากอะไรนี่สงสัยมากเลยเนี่ย
ล้างถนนไง
แต่จะมาล้างทุกวัน มาทีไรก็เจอทั้งวันเลย
มันน่าจะเป็นน้ำ
น้ำมันออกมาจากครัวเรือนแน่ๆเลยนะไม่มีที่ระบายนะ
ไม่ใช่หรอกน้ำพวกรถน้ำแข็งหรือเปล่า
<laughs> มันจะอยู่ทั้งวันเลยเหรอ
เดาเอาเออ เดาเอา
นี่นะคะโอ้ยวันนี้เราจะเจอสยามเดลี่หรือเปล่า
ฉันต้องให้ตังค่าขนมเธอนี่หว่าเดี๋ยวได้กิน
สีฟ้า
35 บาท
เสื้อสีฟ้าจำได้ไหม
จำได้
<laughs> 6 โมงไม่ใช่ก็เข้างานก่อนแล้วเหรอ
40 บาทเด้อ เอาไป
พอนะ
ไม่ต้องทอนไป แหมเวลาเธอจ่ายฉัน
จ่ายตอนไหนไม่เคยจ่าย
ตอนไหนก็ช่างเถอะ
ไปค่ะ โอ้อย่างน้อยแมมโม่ก็ให้ได้จังฮะ
โอ้โหเมื่อคืนเนี่ยกว่าจะหลับเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่ง
ดิฉันหลับเป็นอะไรเหนื่อยเหนื่อยไม่หลับเหรอหรือยังไง
ไม่รู้มัน เครียดมันอะไรหลายอย่างอะมั้ง
<laughs> เครียดเรื่องอะไร
เกือบตีหนึ่ง
เครียดเรื่องอะไร
แล้วฉันก็หลับไป
ยอดก็เยอะแยะ
หลายเรื่องปวดหัว อ่ะกินยาไปนะหญิงกินยาแก้แพ้มันต้องง่วงใช่ไหมมันก็ง่วงนั่นแหละ
เมื่อคืนหนูนอนเร็วมากเลยหนูไม่ไหว
อืม
หนูอาบน้ำหนูก็ตัดคลิปไม่ตัดได้คลิปเดียวหนูก็ไม่ตัดละตื่นเช้ามาเสร็จหมดละ
เหรอ
<laughs> จบหมดแล้วนะอันนี้คือคลิปเดินทางไปทำงานอีกรอบนึง <laughs> ไปแล้วนะคะอันนี้ถนนท่าไม้นะคะวัดท่าไม้เสร็จแล้วเราก็ตรงไปก็จะไปโผล่ถนนเศรษฐกิจนะคะ
อืม
นี่เราก็จะเลี้ยวซ้ายโอ้พรุ่งนี้จะไปซักผ้าพรุ่งนี้ไปกินโรงทานบ้านหนูไหม
อืม
จะพักใช่ไหมพรุ่งนี้
ไม่เอา
พักเบรกโฆษณาใช่ไหม
เออฉันเกรงใจเธอ
จะไปเกรงใจอะไรจ๊ะ
แค่เธอรับส่งเนี่ยก็แย่อยู่ เธอก็แย่ละรับส่ง
อันนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเศรษฐกิจค่ะ นี่นะคะเราก็จะ
เออเธอต้องไปรับพี่พลวันจันทร์อีกไหมเนี่ย
แน่นอนจ้ะ
เขาได้รถหรือยัง
<laughs> อย่าง แล้วก็มา3 คนเลยนะ
อ๋อแล้วไอ้แตงมันไม่มาพร้อมเธอเหรอตอนเช้า
มันมาสาย
หรอ
มันมาอยู่มันไม่อะไรนั้นหรอกเพราะจะมาเช้ากว่ามัน
อืม
อันนี้ไงเสื้อสีนี้โรงงานนะคะเราจะมาแอบถ่ายพนักงานโรงงานเด่นไทยอันนี้เด่นไทยนี่ยาย
อืม
คนละอันนะแต่เสื้อเหมือนกันเลย
อืม
นะทำไมก็ใส่เสื้อเหมือนกัน
เป็นใส่เสื้อเหมือนกัน
ดูซิ ดูซิเราจะดูว่าพนักงานจะเยอะไหมวันนี้
อ๋อเด่นไทยสติล
<laughs> ขำไม่หายเลยเนาะ
อืม ตรงนี้มันเป็นตลาดเช้าเนี่ยเราไม่เคยมาเช้าไม่รู้มันเป็นตลาดเช้า
อย่าบอกว่าเราจ้ะ ต้องแม่คนเดียว <laughs> แต่หนูไม่ได้มาเส้นนี้อยู่แล้ว
อ้าวเธอไม่ได้มาเส้นนี้หรอ
หนูมาเส้นนู้น
อ้าว
หนูมารับได้เสือปกติหนูไปเส้นสายสี่เดี๋ยวนี้
ก็เส้นนี้มันนั่นไม่ใช่หรอถึงบ้านเธอเลยไม่ใช่หรอ
อันนั้นมันใกล้ บ้านหนูออกบ้านหนูอยู่ทางฝั่งนู้น
เอ้า ฉันเข้าใจว่าบ้านเธออยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่หรอวะไอ้อะไรวะไอ้อะไรที่เราไปกินสุกี้บุฟเฟ่อะไรกันนะอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่จ้ะ หนูมาเฉยๆเลยนะ
อืมเหรอ
ของไอ้แตนนะหนูก็อ้อมมาทางนี้ค่ะกลับเพราะหนูขี้เกียจ อ้อมไปยูเทิร์นกลับไง
อืม
ตรงไปนะคะวันนี้เราจะเจอสยามเดลี่ไหม เพราะว่าเขาอุ๊ยตอนนี้6:30เนาะวันนั้นเมื่อวานแล้วก็6:30อันนี้ไงมาแล้วพนักงานเลิกงานแล้ว นี่
อืมอืม
พนักงานเลิกงานสิถนนสีที่นี่เขาใส่เสื้อสีฟ้ากัน
อืมแต่มันก็ดีนะเด่นดีนะ
เลิกงานแล้วนะคะ ดูอันนี้เขาขี่จักรยานนะจ๊ะเสื้อข้างในเหมือนโรงงานเราเลย โก้ มหามงกุฎราชวิทยาลัยสา นี่นะคะ อันนี้ถนนเศรษฐกิจหนึ่งเราจะไปอ้อมน้อยกัน แล้วเราจะแอบถ่ายตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราพนักงานที่นี่เลิกงานพนักงานเยอะมาก เราก็ตื่นตาตื่นใจกับพนักงานนี่ไงเจอแล้ว
ออกกะพอดีเลยเนาะ
ออกกะพอดีเหมือนเราเข้างาน
อืม
นี่ไงเขาออกกะเต็มเลย
เสื้อมันสีฟ้าโดดโดดเด่นดี
มันก็ คนมันเยอะนี่คนมันเยอะ เดี๋ยวเราจะ นี่นะคะเขากำลังออก เรามาเร็วกว่าเขาเขากำลังเดินออก เรามาเร็วกว่าเขา
อืม
นู่นนะคะเดิน
มีแต่เด็กๆเห็นไหมเนี่ย
มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยเนาะ
อืม
พม่าเยอะมาก กูก็ถูกที่ค่ะ
ทำกะก็ต้องแบบอายุน้อยๆไง
คนแก่ไม่ไหวเนาะ
มาพักอยู่ข้างหลัง
โอเคค่ะ
บางงานมันต้องยืนด้วยไงใช่ไหม
น่าจะยืนน่ะ โอ้ทำงานเข้ากะเป็นความดันนะคนแก่น่ะเนาะ
เออใช่
สยามมิตรก็อยู่เพนซอยนี้คนนี้เอาโตโต้มาซื้อของโตโต้ด้วยนะโตโต้เขาไม่ได้รับเซลล์นะ
อืม ทำไมเขาไม่รับวะ
เขาขายเอง
หรอ
ก็ไม่เห็นมีเซลล์โตโต้นะ
ก็มีแต่ยี่ปัวมาซื้อไปขายนะ
ใช่ ยี่ปัว
เขาเขาขายสดด้วยมั้งโอ้มีแต่พวกคนมาซื้อไปขายต่ออะ
ใช่ค่ะ ยังไง
ดังแล้วอะเนาะ
แม่เต็มเลยเนี่ยคอนโดเนี่ยตรงนี้ไม่มาพัก
ไม่ดี
อะไรนะ
ห้องไม่ดีฉันดูแล้วฉันเคยไปพักรายวัน
มันของอะไร รายวันก็มีเหรอ
เออ
อ้าวของอะไร AP ปะ
น่าจะเอพี
อ๋ออู้ตึกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ห้องแบบโบราณมากอะ
ดูออกจ้ะ
พื้นหินขัดแล้วก็อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พื้นหินครับเดี๋ยวคนพักเยอะนะ อุ้ยแยกอ้อมน้อยค่ะไฟเขียวพอดี
คนน่าจะอยู่แถวนี้
เราจะเลี้ยวขวานะคะ เราก็จะเลี้ยวขวาค่ะ ไปเลย ทรงพระเจริญนี่ไงป้าย แล้วก็ตรงไปจะซื้ออะไรอีกไหมไม่ซื้อนะก้าวเลยนะ
อืม
นี่ค่ะเรามามหาชัยสองค่ะ คุณยามเขาตกใจว่าทำไมแต่เช้าจังสองคนเนี่ย ทุกวันเลย
อืม
บอกเขาด้วยนะว่าขยัน
อืม อ๋อเธอซื้อของมาเตรียมทำเหรอ
ทำตอนเย็นไง
เย็นนี้เหรอ
เออ
เอาแล้วไหนบอกวันอาทิตย์
ก็ว่าทำไว้แล้วก็ยังไม่ได้ปรุงไง ตื่นเช้าตีสี่ตีห้าก็ทำปรุงแล้วก็ผ่าใส่บาตรตอนเช้า แล้วก็ทำแจก ไม่ได้ไปวัดนะ
อืม
พรุ่งนี้ก็ ใส่บาตรรับศีลรับพรแบบเปลี่ยนการทำบุญใหม่แจกคนในซอยอ่ะ
อืม
มันจะได้บารมีเยอะ
อืม
เพราะว่าถ้าไปในวัดก็ได้แค่คนในวัดแล้วก็
อืม
ให้หมาให้แมวไป
อืม
เพราะมันเขากินไม่หมดนะ
อืม
อันนี้ดีกว่า
เอาแล้วตกลงไปซื้อหมี่แล้วเหรอ
ซื้อหมดแล้ว
ไปซื้อตรงไหนมา
ตลาดกระทุ่มแบน
อ๋อเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่ไอ้นั่นนะ ไม่ใช่หมี่ของไวๆนะ หมี่โลน
เหรอ
ร้อยอันละ130 บาท
อืม
ซื้อมา2 แพ็ค
เธอจะผัดหมี่เหรอ
ไม่ใช่ฉัน
อืม
ไม่ใช่ <laughs> พ่อครัว พี่เขยผัดแล้วก็พี่สาวทำแล้วก็มีหน้าที่สวัสดีค่ะตอนนี้ <laughs> ทำคลิป
ทำคลิปเหรอ
เมื่อเช้าเจ้าก็ไปแต่เช้าเจ้าก็ถ่ายคลิปไปเลยแล้วรถจะชนฉันอยู่แล้ว
เหรอ
ฉันมัวแต่ไปตัดแล้วก็ลืมเอาของด้วย
เออ
<laughs> ลืมเอาถุงมา
เออ
ซื้อถุง85 บาท
อืม
ลืมมาเลยจ้าหาก็เลยปล่อยไปไม่แอบร้อนไม่เอาแล้วแหละ หมดจะทำคอนเทนต์
อืม
กาเมนนะคะตึกกาเมนค่ะนี่แม่มาเช่าตรงนี้ตึกกาเมน เขามีคนมาทำหรือยังตึกกาเมน
อ้าวมันไม่ใช่ของอันเดียวกับจิวเวลรี่ข้างในเหรอ
ไม่ใช่คนละอาอันนี้ตึกเช่าเอ้ยเขาเปิดแล้วนี่อ๋อเขามาเปิดเหมือนเดิมแล้วนี่ไง
เหรอ อ๋อตึกเช่าเหรอ
เออตึกเช่าไทยกาเมนแล้วก็เราก็เลี้ยวเข้าไปเกษม122นะคะนี่วีมอเตอร์ไซค์ วีมอเตอร์ไซค์ช่วงนี้รับคนอยู่แต่ถ้าช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเขาไม่รับบริษัทแล้วนะ
อืม
มันไม่คุ้มเขา
เมื่อก่อนเป็นโรงเย็บผ้าเหรอ
เย็บผ้า วาโก้ไง
อันเนี้ยนะ
เออ
อ๋อ
อะไรที่เป็นสีชมพูยี่ห้ออะไรสีชมพูอะวาโก้ปะ
เออ อ๋อมันเลิกไปเหรอ
เขามันไม่คุ้มมันแพงค่าเช่าเขาก็เลยย้ายฐานผลิตไปกลับไปที่เดิมเลยใช่ไหมแล้วเห็นเขาพูดกัน
อ๋อ อืม
ไทยกาเมนน่ะเอ้ไม่ใช่ไทยกาเมนสิของไทยพาฝันยี่ห้อไทยพา
อ๋อ
บริษัทโรงงานไทยพาฝัน
อ๋อไทยพาฝัน
เออ แต่ตอนนี้ไม่รู้กลับมาไหมหรือว่ายังไง
ที่ไอ้นั่นไปสมัครอะเหรอ
ใช่ อันนี้ลงพลอยค่ะ
ที่แอดมินเราไปสมัครกันนะ ที่ไปแห่ไปกันหลายคนอะนะ
เอาก็อยู่แถวนี้หมดนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นดิสโตรนะคะโรงงานเก่ามากเนาะ เก่าแก่มาก
อืม
ดูหวยลอตเตอรี่มีสองฝั่งดู น่าจะร้อนน่าดูเนาะ
อืม
ดูกับข้าวเยอะแยะเลย
โอ้โหหมูปิ้ง คนมันเยอะอะเนาะเขาก็ขายตรงนี้กันนะเนาะ
แต่เช้าก็แต่ของเราก็ยังเป็นศูนย์กลางนะเพราะว่าฝั่งโรงงานทางนู้นคนก็เยอะเหมือนกันนะข้างในอ่ะนะ
อืม
ข้างในมีโรงงานมาเปิดเยอะแยะคนก็ออกมาซื้ออยู่นะ ของเราก็เป็นศูนย์กลางของในซอยนั่นน่ะ
อืม
อันนี้ CJ แล้วข้าวมันไก่ ก็เปิดแล้วนี่
อร่อยอยู่นะ ปกติฉันไม่ชอบกินนะฉันกินข้าวมันไก่ทอดไง
ไปนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้จะพาแม่มาโรงงานแต่เช้ามาตอกบัตรแบบเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วน
เอ๊ะก็ต้องเอาของลงก่อนดีวะเนี่ย
ก็ต้องเอาลงสิคะ
กระเป๋าโคตรหนักอะ
เอาลงให้หมดนะคะ
เออ
วันอาทิตย์เราก็ โอ้โห ถ้าไม่เสร็จต้องเสียเอางานไปทำที่บ้านแน่ๆเลยวันอาทิตย์ วันจันทร์จะได้ไปสบาย
เธอจะรีบไปไหนล่ะ
เมโมเยอะมาก
เธอเธอมีเวลาอีกตั้งหลายวัน
ไม่ได้ มันตัดแล้วเขาจะไม่ให้
อะไร
ค่าคงค่าคอมไงแม่ ถ้ามันเลยกำหนดที่ไปยื่นพร้อมไม่พร้อมกัน มันจะหมด ก็จะตัดแล้วก็จะได้เลื่อนหน้าเลยนะ
เออ
ตัดตัวที่ทำเป็นโม่น่ะ
อืม
เข้าใจปะมันจะดึงเรา ไม่รีบทำไม่ได้
อืม
เดี๋ยวมายื่นหลังที่หนูกุลเขาปิดนะ
อืม
ปวด
ปิดวันที่4ไม่ใช่เหรอ
มันต้องยื่นก่อนที่เผื่อเขาไม่ส่งไม่เซ็นไง
สามหรือสี่
มันต้องยื่นก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยว กว่าเขาจะเซ็นกว่าอะไรนะจะบ่น
อืม
เราต้องรีบทำมันจะเป็นแล้วก็งานเคมก็เต็มหัวอยู่
อืม
งานเคมก็จะเคมให้หรือเปล่า อุ้ยรถ คิดว่ามันจะตรงหรือมันจะเลี้ยว หนูคิดว่ามันน่าจะเลี้ยวเอ้า
เดี๋ยว
เพราะว่าโรงงานเราไม่มีแบบนี้
<laughs> อืม
โรงงานเราถ้ามีมันจะเป็นแบบเปื่อยๆนะคะ เลี้ยวแล้วค่ะคุณพี่ อู้แดดส่อง สวยงาม อุ้ยรัศมีสวยมากตู้คอนเทนเนอร์ สวยยืนหนึ่งค่ะ
เก่งมากเลยเนาะขับรถเลี้ยวได้
อุ้ยเก่ง จะชนแล้วเมื่อกี้
อืม
แล้วเราก็จะเอารถไปจอดนะคะ เราถึงที่พักไอ้ที่โรงงานแล้วจ้า ได้เวลาตอกบัตรแล้วค่ะ เราก็จะ
เออเอา
ปิดคลิปแค่นี้นะจ๊ะ
อืม
ไปแล้วนะคะ เจอกันค่ะ แดดเป็นอาทิตย์วงกตเลยสวยงามมากค่ะยังไม่เปิดประตูเลยเรามาจะเช้า
อืม
โอเคค่ะ
เอาของลงก่อน
เอาของลงก่อนนะคะคุณพี่ เดี๋ยวเราก็เจอกันค่ะ ไปไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย